สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เรากลับมาอยู่ในโหมดของลิซ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเราวิเคราะห์กันไปในการโชว์ของลิซ่าที่โคเชล่ารอบที่2นะครับการปรากฏตัวของมังกรแดงเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกของโซเชียลครับโชว์ของลิซ่าได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสื่อต่างประเทศตามที่คาดการเอาไว้สื่อหนังสือพิมพ์รายวันของอเมริกาครับ The Desert Sun ครับได้ออกมาพูดถึงโชว์ของลิซ่าโดยบอกว่าโชว์ของลิซ่าในครั้งนี้ทำให้แฟนๆนะสาวๆที่อยู่ในงานเต้นกันได้สนุกสนานที่สุดหนุ่มๆสาวๆต่างพากันเต้นเมื่อแรปเปอร์ชาวไทยวง Blackpink นี่ฮะทุกวันนี้ต่างประเทศเขาใช้คำว่าแรปเปอร์ชาวไทยวง Blackpink นะกลับมาที่ซาฮาราอีกครั้งสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมดนตรีเคป๊อปไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่ดูเหมือนว่ามันจะเหมาะสำหรับทุกคนที่มาดูการแสดงของเธอฉันชอบที่ได้เห็นสาวๆเต้นกันอย่างสุดเหวี่ยงระหว่างการแสดงของเธอแต่สิ่งที่สนุกไปกว่านั้นคือการได้เห็นผู้ชายกล้ามโตกำลังเต้นอย่างสุดเหวี่ยงกับเพลงของ Money และก็ Rockstar ขอบคุณลิซ่าสำหรับบรรยากาศอันยอดเยี่ยมและการแสดงบนเวทีและนอกเวทีนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมมาเรื่องของการทำให้ทั้งชายและหญิงเร้าใจไปกับโชว์ของลิซ่านะครับมันเป็นเรื่องจริงคือผมนี่โยกหัวตั้งแต่ Thunder แล้วนี่ขนาดผมนี่เป็นแฟนตัวยงไอ้ห้ามหาเสน่ห์นะแต่ผมโยกกับ Thunder ทั้งเบสทั้งอะไรในสัปดาห์ที่2เนี่ยมันหนักแล้วลิซ่าก็เน้นด้วยนะครับให้เสียงมันออกมาดีที่สุดบางคนอาจจะชอบสัปดาห์แรกมากกว่านะครับบางคนก็ชอบสัปดาห์ที่2 feel แตกต่างกันไปสัปดาห์ที่1อาจจะได้ความตื่นเต้นความสดใหม่นะสัปดาห์ที่2ก็สคริปต์เดิมก็บอกแล้วเหมือนกับเราดูวงหมอลำนะโชว์ทั้งฤดูกาลก็จะเป็นสคริปต์เดิมแต่ดูโชว์ครั้งนี้อากับกริยาที่เปลี่ยนไปการพัฒนาขึ้นของตัวศิลปินนะมันก็จะได้คนละบริบทฉะนั้นทุกคนมาที่นี่มาเพื่อเต้นเพื่อเร้าใจไปกับลิซ่านะครับและอย่างที่เราเห็นว่าทั้งภาพทั้ง mood ทุกอย่างโอเคขึ้นมากนะมีช็อตเดียวเท่านั้นก็คือช็อตที่ตากล้องตกเวทีตอนแรกเราก็เป็นฮาๆนะว่าโอ้โหสะดุดลิซ่าจนร่วงเพราะว่ามันเคยเป็นมาแล้วลิซ่า twerk แล้วแบบว่ามือกล้องร่วงลงไปแต่ครั้งนี้คือเราได้ไปเห็นคลิปเต็มๆแล้วนะฮะเบื้องหลังการทำคือตากล้องเนี่ยก็แบกกล้องอย่างหนักนะครับหนักหลายโลแล้วก็หามไปนะโฟกัสถ่ายเต็มที่เขาทำงานของเขาเต็มที่นะแต่ด้วยลมด้วยนะครับด้วยความเร่งรีบที่จะเอามุมภาพสวยๆตรงนั้นทำให้ตากล้องเนี่ยร่วงลงไปนะครับดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะน่าเห็นใจเหลือเกินนะพอเห็นแล้วก็หาไม่ออกเลยนะครับต้องไปดูคลิปของคุณลุงที่เป็นตากล้องจะรู้เลยฉะนั้นทุกคนพยายามใน stage นี้ของลิซ่ามากๆรวมถึงทีมของเธอนะฮะโอ้หลังจบกันก็มีการเฉลิมฉลองกันเต็มที่แต่ผมชอบหนุ่มที่แบบเป็นนักเต้นหลักของลิซ่าที่แบบควงคู่ลิซ่าตลอดผมแกมีลายไฟนะแต่ผมชอบคนนั้นจริตจักร้านเขามากที่สุดเลยเหมือนกับว่าเขากรีดกรายอยู่บนรันเวย์แล้วแบบแสดงหนังไว้ด้วยอ่ะโอ้นะอันนั้นคือในแง่ของการแสดงที่ต้องบอกว่าได้รับคำชื่นชมแล้วในแง่ของชุดล่ะในแง่ของชุดนะครับได้รับคำชื่นชมจากนิตยสารแฟชั่นโวกชมไม่ชมธรรมดาฮะชมด้วยการจัดอันดับชุดที่ดีที่สุดในโคเชล่าครั้งนี้เขาบอกให้เห็นเลยว่าด้านล่างคือชุดคนดังที่ดีที่สุดสำหรับงานโคเชล่าในปี 2025 นี้ โดยให้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นชุดมังกรแดงผู้ประหัตประหารหนุ่มผู้คุมนะฮะนี่ฮะอันดับ2เนี่ยก็ยังเป็นลิซ่าในชุดขาวเอากับเขาสิอันดับ3ก็ยังเป็นลิซ่าในชุดเรืองแสงหนีอันดับ4นี่ถึงมาเป็นท่านอื่นๆนะส่วนตัวแม่เลดี้กาก้าครั้งนี้ถูกจัดอันดับนะชุดอยู่ในอันดับที่15และก็16ตามลำดับคือนิตยสารแฟชั่นโดยคุณคริสเตียนอันแลจัดให้ลิซ่าเลยเอากับเธอสิไปฉายแฟชั่นชัดๆเลยแม่เฮาตัวนั้นก็สำหรับกระแสในเวทีก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับคำชื่นชมมากมายออกจากแฟนๆนานาชาติหลายคนอยากฟังซึ่งเราก็ยังไม่มีเวลาในการไล่เรียงให้ฟังกันเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนี่ครับโคเชล่า 2025 เนี่ยนี่คือซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงเจ้าหญิงแห่งดนตรีระดับโลกนี่ครับความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเพลง Rockstar ของลิซ่าเธอมีพลังสูงมากฉันดูว่าเธอจะเหนื่อยไหมในเพลงสุดท้ายแต่แสดงจนจบด้วยพลังมันบ้ามากเนี่ยความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าพอลิซ่าขึ้นเวทีบรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงออร่าแผ่ซ่านไปทั่วการแสดงครั้งนี้เป็นศิลปะในตัวของมันเองฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจที่จะเห็นแนวคิด Alter Ego ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อได้ชมพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในแต่ละเพลงและก็ยังเรียกปฏิกิริยาจากแฟนๆนี่คือปรมาจารย์ด้านเวทีอย่างแท้จริงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติฉันอยากเห็นแบบนี้อีกในอนาคตลิซ่าคือตำนานเลยละความคิดเห็นต่อมาครับฉันยัง move on จากโคเชล่าไม่ได้เลยพลังของลิซ่านั้นตั้งแต่ต้นจนจบเธอปล่อยมันมาได้อย่างสุดยอดความคิดเห็นต่อมาครับมันไม่ใช่การแสดงนะไม่ใช่แค่การแสดงแต่มันยังเป็นการจัดงานที่ยอดเยี่ยมของผู้แสดงนำทุกอย่างลงตัวทั้งเครื่องแต่งกายท่าเต้นแสงสีเสียงมันยิ่งใหญ่อลังการเคารพความคิดเห็นต่อมาครับฉันอยู่ที่นั่นตั้งแต่สัปดาห์แรกฉันออกไปด้านนอกเพื่อดูลิซ่าเธอไม่ทำให้ผิดหวังเธอถ่ายทอดพลังตลอดบนตอนที่เธออยู่บนเวทีความคิดเห็นต่อมาครับแม้กระทั่งเพลงสุดท้ายเธอยังคงสังหารได้จนวินาทีสุดท้ายความทุ่มเทของเธอช่างน่าชื่นชมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลิซ่าทำลายสถิติด้วยการนำเสนอครั้งนี้เธอให้ทั้งท่าเต้นการแต่งกายสิ่งสำคัญเธอให้เสียงร้องอันน่าประทับใจไร้ที่ติความคิดเห็นต่อมาครับลมแรงจริงๆทั้งเต้นทั้งร้องเหนื่อยไม่พอแล้วคอต้องแห้งอีกแต่โชว์ออกมาได้ขนาดนี้เธอสุดยอดมากจริงๆเท็ดดี้ไม่เคยพูดเกินจริงเลยเมื่อเขาพูดว่าลิซ่าคือความฝันอันเป็นจริงของโปรดิวเซอร์ทุกคนเพลงที่ถ่ายทอดการแสดงแม้กระทั่งการจัดการฝูงชนของเธอนั้นน่าทึ่งมากเนี่ยฮะใครที่มีส่วนในการปั้นลิซ่าขึ้นมาผมเชื่อว่าก็ต้องภูมิใจในเหตุการณ์โคเชล่าครั้งนี้อย่างแน่นอนนี่ก็คือเราอิงมาจากความคิดเห็นส่วนใหญ่ 90% เลยนะครับเพราะว่าส่วนน้อยก็ยังมีอยู่ที่ติลิซ่ามันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาการโชว์ใหญ่ๆเบิ่มๆในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบนี้แทบจะเป็นหนแรกๆของลิซ่าเลยก่อนหน้านี้ออสการ์หรืออะไรก็ตามแต่ว่านี่คืองานเทศกาลดนตรีระดับโลกที่ผู้คนเนืองแน่นเกือบแสนเธอควรค่าแก่การคารวะจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนะครับมันเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่สื่อต่างประเทศให้การชื่นชมแล้วทีนี้เรามาพูดถึงแวดวงเกาหลีแวดวงเกาหลีเนี่ยสั่นสะท้านครับเมื่อล่าสุดเห็นภาพอันต้องเรียกว่าทำให้พวกเขาตระหนกตกใจเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อเกาหลีได้เล่นข่าวเอาไว้เยอะนะครับก่อนหน้านี้ก็เปรียบโรเซ่กับลิซ่าสื่อเกาหลีจับสังเกตในก่อนวันแสดงของลิซ่า1วันโดยบอกว่าเจนี่และลิซ่ามีข่าวลือเรื่องความขัดแย้งในโคเชล่าลุกลามไปสู่ความขัดแย้งภายในแฟนคลับด้วยข่าวลือที่บาดหมางถูกหยิบขึ้นมาจากแฟนคลับหลังจากที่แสดงโคเชล่าคือเกาหลีเนี่ยจะใช้คำว่าแฟนคลับต่างประเทศ แต่จริงๆเกาหลีนั่นแหละดราม่าตัวยงแต่ต่างประเทศก็เห็นอยู่ก็มีนะครับแต่เกาหลีนี่แหละเดือดมานานก็บอกว่าปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะว่าเจนนี่ไม่ได้เข้าชมคอนเสิร์ตของลิซ่าในวันที่ 11 แต่ถูกพบเห็นในการสนุกสนานกับเวทีของป๊อปสตาร์เลดี้กาก้าในวันเดียวกันในทางกลับกันลิซ่ากลับเข้าชมคอนเสิร์ตเดี่ยวของลิซ่าพร้อมกับโรเซ่เพื่อให้กำลังใจทำให้วิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าเอ้ยเกิดข้อขัดแย้งหรือไม่ล่าสุดเรียกว่าแหกทุกสำนักเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเจนนี่นะครับเธอได้ลงภาพใน IG ครับว่าเธอกับลิซ่ากอดกันอย่างสนิทสนมรักกันและเจนนี่เนี่ยก็เข้าไปชมคอนเสิร์ตของลิซ่าด้วยนะครับยังไงให้มันตีกันไป <laughs> ให้มันขาข้อกันพวกผักไร่ข้อมันตัวศิลปินรักกันมากรักไม่พอนะฮะเจนนี่โชว์ท่าฉีกขาของลิซ่าด้วยองศาดุจคันศรดูเขาสินี่เกาหลีด่ากันฉ่ำฮะมึงเศร้าเหตุข่าวเถอะปั่นเท่าไหร่ก็ปั่นไม่ขึ้นเนี่ยฮะเนี่ยฉันคิดแล้วมันคืออะไรเนื่องจากตารางงานแน่นจึงมาถึงช้าและพวกเขาทั้ง3คนก็พบกันในคอนเสิร์ตของกาก้าด้วยเนี่ยฮะลิซ่าเป็นคนดีมากตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ด้วยซ้ำเนี่ยฮะไอ้พวกนี้มันแบ่งแยกมาจนถึงตอนนี้รังแกผู้อื่นมีจิตวิญญาณของซาตานหรือไม่คุณกำลังแสดงจุดสูงสุดของความน่าเกลียดของคุณนะเนี่ยทำไมฉันได้ยินเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องตลกลิซ่าก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เธอยังร้องเชียร์จนสุดเสียงให้กับเจนนี่เจนนี่เช่นเดียวกันลิซ่าดูแลสุขภาพด้วยนี่ฮะในสุดลิซ่ารักเจนนี่ <laughs> มันไร้สาระมากเนี่ยทุกอย่างมันช่างดูขัดแย้งกันจริงๆนะฮะต่อว่าไปที่สื่อ <laughs> เอาชื่นใจฮะคืนนี้โกลาหลอีกครั้งนะคิดเห็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีข่าวสารอะไรเดี๋ยวนำเสนอนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ